ได้ นี่
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ขอบคุณครับ
บทเสียง
แกะใส่เลยครับเนี่ย
ใช้ผลร้อง
ใส่เลยป่ะ
ใส่เลยครับใส่เลย
เอาแกก่อนแกก่อน
ใส่เลยกับสิผ้า
ได้
มีตัวเดียวบ่
เบื้องละบัดนี้
ถ่ายรูป
ให้อยู่ฟัง ที่ อ้ายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วน เยียวยา หากเขาบอกขึ้นมา เช็ดน้ำตา สะเดอ น้อง มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคือทอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามารังคุยเธอเขาพร่ำเขาพรอดกอดรัดที่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเพลอเห็นเธอพี่เคยร้าวรานแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปลาเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา โซ ซาลาให้ลืมเขาสามาเริ่มขึ้นไม่ซ้อมมาพวกไหลเอาใจเจ้าสองทางความรักมา
เอาทำนี่ละ <laughs> โอ้บางอย่างไม่เทียเลยวะ
ลงย่างมาเพียลง
ใช่ไอ้รถแห่กันนี่ซื้อยังครับ
<coughs> รถแห่ หนุ่มสาวครับ
หนุ่มสาว
ครับ
อยู่ไสครับอยู่ไส
อยู่ กุชินารายณ์ครับ
กุชินาราย
ตำบลบัวขาว
บัวขาว
ครับ บัวขาวเอิ้นง่ายๆว่าบัวขาว
กุชินารายนี่คืออำเภอนะครับ
ครับ
อำเภอ
แต่สมัยเก่าเพิ่นก็เอิ้นอำเภอบัวขาว
โอ้อำเภอบัวขาวแต่อำเภอกุชินาราย
ครับ อำเภอกุชินารายณ์ตำบล
เรื่องเชียงราย
นะครับ
บัวขาวครับ
ตำบลบัวขาว
ตำบลบัวขาว กาฬสินธุ์
โอ้คักแต่ทางนั้นไหม คือสีมวนนะครับ
ไฟแจ้งครับไฟแจ้ง
คือสีมวนนะมันนี่
ม่วนครับม่วนครับ
โอ
แนว้ระบบ เรดิโอ
<laughs>
สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอด ช่างนักร้องนักเต้นไม่ให้บ่
นักเต้น ได้มาดูอยู่ป่ะครับได้มาซอยอยู่ป่ะ
เขาประจำเลย
เอ้ยมาซอยมื้อนี้บ่ต้องเอาดอก
โอ้ยผมก็
เดี๋ยวเอาไอ้หันหลังให้เอานี่ออกกัน
ไม่เอาก็ได้
นี่ออกกัน
โอ้โหแต่เดี๋ยวจะไปแกะเลย
เฮ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปกันเฮา มาดูตัวครับ มาซอยเพิ่นดู